แม่สวัสดีค่ะ ว้าว
เออ
กรี๊ดเลย100%
ไม่เยอะ จะเราขึ้นเวทีอีกรอบใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เหมือนสัมภาษณ์ก่อน
ใช่เราสั่งนี้ก่อนใช่ไหม
พี่ปีเตอร์มองแล้วไปยืนตรงไหนพี่ปี
นักรบ
เตอร์จะอยู่ตรงไหน
นักรบ
ชื่อนักรบ
ถือดาบ
อันนั้นไอ้สื่อโยไทย
เฮ้ย
นเรศวรนเรศวร
พี่ปีเตอร์ยืนไม่ถูกแล้วอ่ะ
นักรบ
ไม่เชื่อ
อ่า โอเค
ไปเก็บหาง
เธอทำลายฉันของฉันหมดเลย
พี่ซันนี่เข้าเฟรมหน่อย
ไหน แล้วพรมซัน
เดี๋ยวพี่ซันนี่ตกไป
อ่ะ จริงๆเดี๋ยวไปเจอนี่พรมชมพูนี่ข้างนอกเดี๋ยวเดินขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ซันนี่ตกเฟรมไป เราก็เหมือนเป็นเด็กนักแสดงเหมือนกันนะเราตัวติดแล้วนะ
หาก่อน แม่แบบลงปุ๊บพรมอยู่ไหนพรมอยู่ไหนเห็นพรมไม่ได้ต้องเดิน
เรื่องมาก
ต้องเดินเลยเหรอ่ะเมื่อกี้ห่อเลยนะ
หาพรม หาพรม
อ๋อมันเวทีตรงนี้เลย
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวเดินออกจากตรงนั้นมาอุ้ย พี่ซันนี่หยับเข้ามาหน่อย
ครับ อันนี้คือวาง
หลุดเฟรม
ไม่ให้ล้มเหรอ
อันนี้คือ
ๆอ่ะพร้อมนะ
ของหนูของหนู เริ่มจาก
อ่ะอยากให้พี่มุกพูดถึงโปรเจกต์นี้เป็นยังไงที่ไปที่มาครับผม
ค่ะก็จริงๆ ก็อยากจะทำภาพยนตร์มานานแล้วอะค่ะจริงๆตัวเองก็เรียนฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันหนึ่งก็รู้สึกว่าพร้อมแล้วแล้วก็อยากจะ พูดอะไรบางอย่างที่โตขึ้นนะคะจากเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครเนื้อคู่ประตูถัดไปก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ Long Live Love ค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้บ้างค่ะ ทุกคนจะได้เห็นผลงานของเราแล้ว
โอ้โห
ดีใจไหมคะ
<laughs> ดีใจสิคะก็จริงๆเราก็แบบ
เออ
ปั้นกันมาหลายเป็นปีอะเนาะกว่าจะจากวันที่ถ่ายจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คิดว่าก็พร้อมแล้วค่ะที่จะ
จริงๆมูดมันจะต่างจากซีรีส์ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆพอเป็นภาพยนตร์ก็ในการเล่าเรื่องอะไรต่างๆมันก็จะมีความลึกขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเองก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นเราก็อยากจะพูดประเด็นหรือพูดเรื่องราวที่มันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคุณซันนี่ก่อนนะคนคุ้นเคย
ครับ
ทำไมถึงต้องเรียกพี่มุกต้องเลือกคุณซันนี่มา
ก็เขาเป็นเพื่อนนะคะเดี๋ยวเขางอน
ว่างพอดีค่ะ คุณเขาว่างพอดี
กำลังจะจับเน็กไท
อะไรอ่ะ ใช่
กลัวเขางอนค่ะ
เออ
เพราะว่าบทมันดี
แค่นี้เลยเหรอ
<laughs> จริงๆเขาก็เป็นความไว้ใจของเราอะค่ะเขาก็
ครับ
เราว่าก็ในประเทศนี้เขาก็ซิงกับเราที่สุดเรามั้งในฐานะนักแสดงนะคะ
ครับเขาทำอยู่เรื่องเดียวเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ทำ
เนื้อคู่
เออ
ทำไมเลวอะคะ
อะไรนะ
ทำไมเลวอะคะ
เออ
ไม่ใช่หมายถึงตอนเนื้อคู่ไง
จริงๆเราก็เคยทำโฆษณาเคยเจอแบบนักแสดงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า อ๋อแต่สู้ผมไม่ได้ว่างั้น
เออ
เบื่อมากเบื่อเหมือนกัน
เปลี่ยนตัวไม่ทันแล้วด้วย
เออ
ครับ
ค่ะ
อ่ะในฐานะที่ถูกอวยขนาดนี้ค่ะพี่ซันนี่เป็นไงบ้าง
เอาทางผม ครับ
ที่พี่มุกบอกว่าต้องเป็นเราเลยกับบทนี้
ครับ ก็ดีครับบทก็เขียนมาก็ใช้ได้ ถือว่าครับโอเคเราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ
จริงๆอยากมาเจอพี่ปีเตอร์ครับผม
อ่า
ใช่ครับผมอยากเจอ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแม่ชมบ้างค่ะพี่มุกทำไมถึงต้องเป็นพี่ชมพู่คะ
ก็ชมเป็น challenge นะคะก็อย่างที่บอกว่าคือเราก็อยากจะ challenge อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ แล้วก็เรื่องชีวิตครอบครัวความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชมเขาเป็นแบบ ต้นแบบอะไรบางอย่างของผู้หญิงนะแต่เราอยาก reflect ในอีกมุมหนึ่งว่าวันหนึ่งถ้าคุณไปเจอความรักในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยความรักจะพาไปที่จุดไหนที่เราก็ ไม่สามารถรู้ได้เลย
อืม
ก็เลยเป็นที่มา ใน character เมตตาที่แบบมีทั้งความพังความ เยิน ไปเติมกะไปทำใต้ตา
อืม
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
คุณชมรู้สึกไงบ้างระหว่างบทกับ
เรื่องนี้
character อันไหนหนักใจกว่ากันกับ look ที่ต้องออกไป
อ๋อเรื่องลุคไม่ได้หนักใจค่ะไม่ได้หนักใจ บท ก็มีห่วงนิดหน่อยเพราะว่าห่างไปนานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ จริงๆก็ challenge ก็คิดตรงกันกับพี่มุกอะค่ะก็คือว่าด้วยความที่ว่าเหมือน คน รู้จักเราเยอะมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอ บทมันเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นยุคที่คนสัมผัสตัวตนเราได้มากๆอะไรเงี้ยแล้วพอบทมันเป็นแบบเนี้ยมันก็ challenge เราว่าเอ้ย เราจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมคนจะเชื่อได้หรือเปล่า
จริงๆพี่มุกอยากให้พี่ชมกระเซาะกระเซิงมากแค่ไหน หมายถึงว่าลุคเขาที่แบบว่า แม่บ้านแม่บ้าน
ก็จริงๆก็ตั้งแต่วัน fitting ละค่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าเจอพอเดิน fitting แล้วเดินออกมาเจอแล้วเขา
ใช่ แบบ เรา fitting ด้วยกันไงครับ เดินมาแล้วเห็นชมพู่ใส่ชุดเดินมาแล้วแบบนี่แกล้งเขาหรือเปล่า
ตกใจ
<laughs> มีใครให้เขา costume หรืออะไรหรือเปล่า แบบนี่ชุดในเรื่องเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่แต่งออกมาก็ยังสวยกว่าที่ต้องการอยู่ดีเนาะ
ใช่ใช่
เพราะได้เจอก็คือการให้การพ่วงกับให้
เอาไม่ลงจริงๆค่ะ
ใช่ครับไม่ลง
ให้กลับไปให้เพิ่มกว่านี้เพราะว่า ยัง carry ได้อยู่
เอ
เออ
อ่า
อ
อ่ะเรื่องนี้ถือว่าพังที่สุดเลยไหมพี่ชมสำหรับ งาน
ก็พังที่สุดแล้วค่ะคือจริงๆชมว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยจะมีใครที่ให้นักแสดงนำเป็น แบบนี้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เล่นละครมาเขาก็อยากให้แบบนางเอกสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะหนังก็เหมือนกันนะก็เป็นเรื่องแรกค่ะที่แบบร่วมกับมีเจตนาอารมณ์แบบนี้
ครับ
ค่ะ
งอนหรือเปล่า น้ำเสียงดู
สมจริงไงสมจริงสมจริง
ค่ะ
สมจริง
สมจริง
ค่ะ
ใช่แล้วการความ
สมจริง
ถามถึงการร่วมงานบ้างค่ะพี่ชมค่ะกับนักแสดงเองพี่ชมเป็นยังไงบ้างกับนักแสดงในเรื่อง
real อะค่ะ ค่ะ
ครับ
การร่วมงานกัน
อ๋อการร่วมงานกันเหรอคะ ดีค่ะ
ชอบการกวาดสายตาก่อนแล้วก็
<laughs> หัวเราะทำไม หัวเราะทำไม
ก่อน
ก็ดีค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะกับทุกๆคนค่ะกับก็จะมีแค่ยายที่เคยเจอกันมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากับคนอื่นๆก็ ใหม่หมดแล้วก็ ดีใจที่ร่วมงานกับพี่ปีเตอร์เหมือนกันค่ะ
ครับ
จริงๆทุกคนคือแบบแฟนคลับพี่ปีเตอร์
แล้วยืนเขิน
อ่ะไม่งั้นเลยค่ะพี่มุกอ่ะแล้วพี่ปีเตอร์คือยังไง
โหพี่ปีเตอร์เป็น
ครับ
เกินความคาดหวังมาก
แป๊บนึงพี่มุกดูหน้าซันนี่ด้วย
ครับ อะไร
ดูหน้าซันนี่ด้วย
เดี๋ยวฟังอยู่ฟังอยู่
จริงๆปีเตอร์นี่มาก่อนจากนี้นะคะ
เอาเหรอเอา
ตอนนี้คือจุดแรกก่อน
เออ
คือพี่ปีเตอร์คือจริงๆ ไม่รู้อะไรดนใจเหมือนกันนะคะคือเพราะว่าพี่ปีเตอร์เองก็จะรับบทที่เป็นค่อนข้างจะซีเรียสเนาะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เขียนบทไปก็มีรอยยิ้มพี่ปีเตอร์เข้ามาบางอย่างซึ่งเราเคยเล่าให้พี่ปีเตอร์ฟังแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆ บทนี้มันเป็นบทที่ มัน reflect ชีวิตของผู้ชายประเภทหนึ่งอะแล้วเราต้องการ เห็นพี่ปีเตอร์ใน sense comedy
อืม
แต่ในขณะเดียวกันบทเนี้ยมันต้องการความ real และความจริงอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่า พี่ปีเตอร์เป็นคนที่
เอาเหรอ
น่าจะ carry สิ่งนี้ได้ดี
อืม
อะไรเงี้ยแล้วพี่ปีเตอร์ก็คือมา
ได้ครบได้ครบ
cast นะคะ คืออะไรคะ
ยายบอกว่าไปส่งบทถึงที่คอนโดเลย
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ไปดั
ไม่ค่ะอยู่
เฮ้ย
ไปดักเลย
กยื่นบทหน้าบ้านเขา
มีแผนปะเนี่ย
ค่ะก็คือโอนบ้านย้ายไปอยู่
โอ้โห
ไม่ค่ะจริงๆอยู่คอนโดเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อ
ใช
หุย่ เปิดตัวเหรอ
ตึกอยู่ตึกเดียวกัน
เออตึกเดียวกันตึกเดียวกัน
เดี๋ยว ภรรยาหรือพี่เตอร์ แล้วก็ตอนที่ส่งบทก็ตลกมากแล้วก็มีวันหนึ่งที่แบบเปิดลิฟต์ไปแล้วก็เห็นพี่ปีเตอร์ว่ายน้ำอยู่ ที่สระแล้วเราก็กดลิฟต์ลงเลย เพราะตอนนั้นยังเป็นช่วงที่อ่านบทอยู่ยังไม่รู้ว่าพี่ปีเตอร์จะเล่นหรือไม่เล่น
อ๋อยังไม่ได้ ยังไม่อยากเล่นคำตอบ
รู้สึกว่าการลงน้ำไปด้วยกันมัน awkward เกินไปมันใกล้ชิดไปแล้วดูกดดันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นข่าวก็เป็นข่าว
เหมือนเราจะใช้ร่างกายเราเพื่อบิ้วหรอ นึกออกไหมคะก็เลย กดลิฟต์ลงเลย
เออ
ซึ่งพี่ปีเตอร์น่ารักมากค่ะคือพี่ปีเตอร์ก็คือขอมา
ไม่ไหวก็ได้
cast เพราะมุกคิดว่า เขาคงไม่เคยเจอบทที่ติงตอง
เออ
<laughs> หมายถึงว่าในความตลกในมุมตลกของจริตถ้าใครดูเนื้อคู่ก็คงจะรู้ว่ามันก็จะมีแก๊กอะไรบางอย่างที่ คือพี่ปีเตอร์มีอันนึงตลกมากคือว่า ผมไม่เคยพูดคำว่า กระเป๋าตังค์พูดว่า แบรนด์เนมมิลเลอร์ A บวกบวก พี่เตอร์ว่าคำนี้คืออะไรชีวิตนี้ไม่เคย
ก็ เขาพูดกันจริงๆเหรอคำเนี้ยไม่รู้เขาไม่รู้
เขาพูดหรอครับ มันคือศัพท์อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เตอร์ไกลจากเราขนาดนั้นนะคะในเชิงสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
พี่ปีเตอร์นิยามเขาว่าผู้ชายแบบนี้บทแบบนี้เราทำไมเราถึงรับ
ผมว่า เมื่อถึงเวลาที่ผมจะลองอะไรใหม่ๆแบบนี้
ครับ
ผมว่า มันก็ สนุกอะครับแล้วก็อยู่กับ ผมว่าถูกต้องอะที่เราอยู่กับยอดฝีมืออย่างแบบพี่ตาลพี่มุกพี่ชมอะไรเงี้ยใน
โอ้โห
วิธีการแบบเนี้ย
โอ้โห
ไม่ใช่แบบว่า
พี่จะบอกอย่าไหว้ อย่าเลื่อย
อย่าเลื่อย
ถ้าเราจะเรียนรู้เราก็ไปเรียนรู้กับ คนที่เขาเก่งๆอ่ะมันน่าจะแบบว่า ไปแอบขโมยวิชาเขาอะ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
น่า จะสนุกดีก็เลยลอง
โอ้โหกดดันแล้วกดดันแล้ว
ดู
อันเนี้ยชอบชวนพี่ปีเตอร์เล่นตลอด
เอา
พี่ปีเตอร์เป็น
ก็อยากคุยกับเขาแล้วก็ชวนเขาดิแล้ว
คือพี่ปีเตอร์เป็นคนน่ารักมากค่ะเวลาเราต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่แม้กระทั่งไม่เห็นหน้าพี่ปีเตอร์จะขอเล่นเอง
ครับ
เพื่อส่งอารมณ์ใน character ส่วนคนนี้ก็คือกินถั่วต้ม
ไม่ใช่ เขา
กินแล้วส่งบท
แล้วก็
เขาเรียก
กิน
ชวน
ผมไป
ไปส่งบทไป
พี่ปีเตอร์คุย ก็คือแบบเราก็บอกบางทีเราก็บอกเพื่อนเรานะแบบซันนี่เก่งอายเขาหน่อยอายเขาหน่อย คือเราโรงเรียนเดียวกันไงคะแบบอายพี่ปีเตอร์นิดนึง
ครับ ก็เผื่อเขาเหงาแล้วก็ชวนเขาคุย ครับ
ก็ถือว่าพี่ปีเตอร์ได้ละลายพฤติกรรม
อืม
เรียบร้อยแล้วละลายเรียบร้อยแล้ว
อ่ะยายก่อนยายก่อน
ค่ะ
ยายเป็นยังไงทำไมถึงมาเพราะว่า ทำไมพี่มุกถึงเลือกเราหรือว่าเราเลือกพี่มุกหรือว่ายังไง
คือผมแบบกับมุกเนี่ยเรากินเหล้าด้วยกันบ่อย
ว่าแล้วจะถามก็ไม่กล้าถามเพราะคิดดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เมื่อจริงๆผมกับมุกเจอกันในชีวิตประจำวันบ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งอะมุกก็บอกว่าเหมือนนัดมาแบบมีเรื่องอยากคุยแล้วก็เจอกันสองคนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีบทหนึ่งอยากให้ลองเอาไปอ่านดูอะไรเงี้ยเพราะบอกว่าเหมือนเขียนแล้วนึกถึงแล้วก็ยื่นมาให้แบบยื่นบทใส่มือซึ่งมันอยู่กันสองคนน่ะ
บ่อย
หน้าคอนโดไหม
ไม่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
ๆไม่ได้หลอกใครมา
ไม่ได้หรอกใครไป
เออ
ซึ่งตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะบอกว่าไม่ก็คือน่าเกลียดเพราะว่ามันมีกันแค่สองคนไม่ใช่สิ
ก็เลยต้องรับไปเลย
ก็เลยต้องไม่
ต้องหลอก
แต่ว่า
เป็นเรื่อง
ตอนมุกชวนน่ะก็คือไม่ หนึ่งมีเพื่อนด้วยเราไว้ใจเขาอยู่แล้วแล้วก็พอเป็นหนังเรื่องแรกเขาดูถึงก็ไม่ได้คิดอะไร เลยก็คือเอามาเลยจะให้ทำอะไร
ได้ร้องเพลงด้วยฮะ
ก็ยินดี
ได้ร้องเพลงประกอบ
ได้ร้องเพลงประกอบด้วย
ภาพยนตร์ด้วย
แต่อันนี้ไม่บอกก่อน
ไม่เมื่อวาน
เป็นไงเออ
แล้วเสียงเหินนะ
MV เพิ่งปล่อยครับแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ายายเสียงแก่กว่าอาต้อยอีก
อุ้ย
ก็ถูกต้องเลยยายกับอายายก็
ใช่ได้
อ๋อใช่ใช่
แก่กว่าอาอยู่แล้วสิ
อ๋อ
ซึ่งก็คือว่า ก็ดีใจที่มุกเขาไว้ใจให้พี่นะฮะแล้วก็แล้วมาก็รู้สึกว่านี่ก็ได้วิชาจากเพื่อนจากแม่จากพี่จากน้อง
อ่า
ครับ
อ่ะ สุดท้ายทำไมถึงเลือกน้องเบกกี้คะพี่โม
ครับ
คือเบกกี้หานานมากนะคะบทนี้เพราะว่า
เพราะว่าเขาไม่เปิดไลน์ไม่อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่าน้องไม่มี
คือจริงๆก็อย่างที่รู้
คอนโด
คนละอ๋อคนละอย่าง
ว่า
คนละเราไม่ได้ไป
ก็อย่าง
ไปเจอที่ไหนเจอที่ไหน
คอนโดค่ะ
เออ อ่าอะไร
ไม่ใช่เอาดีๆดิ
คือจริงๆเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าเขาจะต้องมาบทเนี้ยมันต้องเป็นบทที่มารับเป็นลูกของสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็หนึ่งคือมันต้องมีความ attractive แบบมากพอค่ะแล้วก็ charming มากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนที่เราเห็นเทปของน้องเบคอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรารู้สึกว่าเขามีความรั้นและมี attitude อะไรบางอย่างที่เหมือนเพื่อนเราอะเหมือนข้างในเขามีอะไรที่แบบ ต่อต้านหรือขบฏอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบแล้วมันก็เปลี่ยนมิติเราด้วยนะคะคือเราอะเคยมองว่าบทเนี้ยจะต้องเป็นบทที่อยู่เคียงข้างแม่ลูกแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอน้องเขาเล่นออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันได้เคมีของความเป็นแบบลูกที่เป็นเคยเป็นลูกพ่อแล้วก็วันนี้แบบ
ครับ
แบบมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นบวกมากอะค่ะแล้วพอน้องมาเล่นมาเวิร์กช็อปมาอะไรเราก็กลายเป็นว่าเคมีของครอบครัวนี้ก็เลยยิ่งแบบ ตรงใจ
แล้วมันมีอันนี้ได้ไหมอย่างเราแบบตอนเบคมาเราก็บอกว่าเบคหน้าเหมือนพี่เปิ้ลจารุณีสมัยสาว
ค่ะ
ครับ
ๆแล้วยายซานเขาก็บอกว่าแม่เขาว่าหน้าเหมือนเปิ้ลจารุณี
เออ
เอ
แล้ว
ทำไม
อ
มันเลยยิ่งน่าเชื่อเข้าไปใหญ่เลย
สาวๆ จริง
มีแกดแพทเชื่อมโยง
ใช่
ๆคนละเรื่องเลย
แต่จารุณีคือ
อ่ะไป เออ
ไม่ใช่
เออ
เป็นนางเอก
เป็นนางเอกในเรื่อง
อ่ะเบกกี้ได้มาเป็นลูกของพี่ชมพู่กับพี่ซันนี่เป็นไงบ้างฮะ
อ่า
ก็เกรงค่ะเกรงสุดๆค่ะ ใช่แต่ว่าพอเราได้เวิร์กช็อปด้วยกันได้ ละลายพฤติกรรมใช่ไหมคะแบบด้วยกันก็เริ่มสบายแล้ว
คือ ละลายยังไงนะ
ละลาย
นั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆในห้องเงียบ
ก็เรียนรู้
เงียบเงียบ
เวลาเราเข้าเวิร์กช็อปใช่ค่ะก็จะมีการมีโจทย์ต่างๆที่เราจะต้องเล่นมี scenario ต่างๆที่เราต้องเล่นค่ะก็ทำให้เรา สนิทกันขึ้นในระดับ
ๆระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งใช่
แล้วแต่คุณซันอ่ะเขาพยายามจะสนิทกับน้อง
เออพี่ซันนี่ทำไงอ่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาเล่าอ่ะพูดอ่ะ
เออ
น้องไม่เกิดไม่ทันหรือไม่มี
น้องไม่เข้าใจ
reference ใกล้เคียงเลยสักอย่าง
น้องแบบแพนหน้าหันไปอย่างเงี้ย ช้าๆ
เขาฟังอยู่เขาฟังอยู่
เออ
ชอบเปิดเพลงที่เราไม่เคยฟัง
เออ
เออ
ใช
เออ
่
พี่ซันนี่ไปหลอกเพลงอะไรน้องบ้าง
อะไรนะ
มีไปหลอกเพลงอะไรน้องบ้าง
ไม่มีจำไม่ได้แล้วเพลงอะไร
ไม่เหมือนยายชอบเปิดจริงๆเป็นยาย
เยอะแยะ
อ่าใช่
คือยายจะเป็นแบบเราจะมีในกองค่ะจะเรียกว่าแก๊ง
หน้าบี
ทีมหน้าบีคือเราจะเปิดเพลงลึกของหน้าบีในเทปคาสเซ็ตอะไรเงี้ย
อืม โห
ซึ่งเบกกี้ก็คือ
คือหน้า A ก็ไม่รู้แล้ว
<laughs> เพลงอะไร
เออ
มาเจอหน้า B เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่มุกสำหรับวันนี้ได้เลิกฉายแล้วพี่มุกคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆเจตนาของการทำเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นนะคะมันก็มาตั้งแต่สคริปต์แล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากพูด ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างซึ่งจริงๆอะค่ะในภาพมันอาจจะดูเหมือนเป็นหนังความรักแบบครอบครัวหรือว่าคู่รักแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆใน detail ของหนังเรื่องนี้อะค่ะถ้าใครได้เข้าไปดูอะค่ะเราคิดว่ามันสามารถเชื่อมโยงได้ทั้งคนที่เพิ่งมีความรัก Puppy Love หรือว่าคนที่ เพิ่งจะมีปัญหากระท่อนกระแท่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่ามันแบบพอเราพูดเรื่องความรักที่มัน long live love หรือ journey ที่มันยาวๆค่ะเราคิดว่าวันหนึ่งทุกคนก็น่าจะมีโอกาสได้เดินทางไปถึง เรื่องในหนังก็เป็นไปได้หรือบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าจริงๆมันเชื่อมโยงได้หมดมันเหมือนเป็น
อืม อืมครับ
coming of age ของความรัก ในทุกช่วงเวลาค่ะ
อืม ครบรสแน่นอนเนาะเข้าโรงภาพยนตร์วันไหนคะ
ค่ะ 29 มิถุนายนค่ะ
โอเคขอบพระคุณค่ะ